ไม่ออกเสียงนะคะตัดทิ้งเลยคำนี้อ่านว่า hour นะคะ hour เบอ hour เฉ house。Awesome. ต่อไปเขียนตามคำบอกนะคะคำแรกเอ้ยเขียนตามคำบอกนะคะต่อไปอ่านเป็นคำก่อนค่ะสร้อยสร้อยอ่านเป็นคำก่อนทุกคนหันมากระดานค่ะ โอวูออกเสียงเอานะคะวันนี้เราจะมาอ่านเป็นคำอ่านตามนะคะเอา e ์เอาท์เอาร์อาร์นาวน์นาว์ตัว H ไม่ออกเสียงตัดออกเลยนะคะเอา Yeah. Shout. Oh. Have you finished? Yes! Have you finished? Yes! yes.